สวัสดีครับ ช่องพระบ้านดีดี ครับผม สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาสองห้าหกหกนะครับเผื่อใครดู ย้อนหลังนะครับ บอกไว้ว่าคลิปนี้ออกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะครับ วันพฤหัสครับผม มามีพระลุง ท่านหนึ่งมาแบ่งปันให้เป็นพระผงนะครับ เก่าๆทั้งนั้นเลย เราลองมาดูกันเลย ผมไลฟ์แบ่งปันวันนี้ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ตกลงกับลุงใครแล้ว มาเริ่มเลย องค์ที่หนึ่ง นี่เป็นพระสมเด็จ สวยนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่หนามาก หนามาก เป็นแท่งอย่างนี้เลย นี่ดูเนื้อนะครับ สวย จิ้มทรงได้ครับ แต่ตรงที่หนานี่แหละ ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ ไหลอย่างเดียวแต่ผมไม่เคยเห็น ใครที่รู้ก็จัดการไปครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสองครับ นี่ มวลสารดีนะครับ ผิวพรรณดีครับ เนื้อพระดี นี่ครับ เก่าครับ เก่าแน่นอนครับ เรื่องเก่า แต่ใครจะรู้ที่มาครับ ถ้าใครรู้ก็จัดไปนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หนาเลยนะครับ เนื้อนี่ดี เนื้อดี สวยครับ ดูดิ แกร่ง ไม่รู้ที่ไหน ให้ไลค์ก็ไลค์นะครับ เก่าครับ สมเด็จนะครับ หนาๆอย่างนี้เลย อ่า หมายเลขสามครับ หมายเลขสี่ นี่ดูเนื้อครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนื้อนี่ถึงถึงครับ เนื้อนี่ถึง รอยยุบรอยย่นนะครับ แต่หนาแค่นั้นเองครับผม หมายเลขสี่นะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนเลย หมายเลขห้าครับ นี่เนื้อโซนเดียวกันเลย สวยนะครับ เนื้อครับ มันแบบเลยนะครับ เก่าครับ เก่าเก่า หมายเลขห้าครับ หมายเลขหกครับ นี่เนื้อโซนเดียวกันเลย มีคราบดำๆเกาะด้วยนะครับ หมายเลขหกนะครับ มา นี่มา นี่นี่นี่มีนี่มา กุ ใหม่ บางขุนพรหม สวยเลยนะครับ บางขุนพรหม หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขแปดครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ หมายเลขแปดครับ หมายเลขเก้าครับ หมายเลขสิบครับ ด้านหลังนะครับ ตาด้วยด้านหน้านะครับ ดูกุครับกุครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับ ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับ ดูเอาเอง กุมันเกาะอย่างนี้ครับ ดูไม่ออกครับแต่ดูตรงๆยังไม่รู้เลยว่าพิมพ์อะไร <laughs> นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าครับ บางขุนพรหมนะครับ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบสองครับ นี่ ลักลึกทองเทิงร่อนหมดแล้วนะครับ ดูครับเนื้อ ลักนี่ร่อนเลยนะครับ ทองเทิงลักลึก ร่อนหมดแล้วนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ ทุกองค์นะครับที่ไลฟ์ในวันนี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนครับผม ตามนี้เลยนะครับ มาหมายเลขสิบสามครับ สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ มีรูปหัวใจข้างหลังนะครับ นี่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หมายเลขสิบสามครับ สิบสี่ครับ นี่ ทองเทิงน้ำทองน้ำเทิงนี่ ร่อนด้านหมดแล้วนะครับ สวยนะครับ พิมพ์ทรง เก่าแน่นอนก็เรื่องเก่าอะ สิบสี่ครับ สิบห้าครับ นี่ทองเทิงร่อนหมดแล้วนะครับ ลักเลิก ตามสภาพนะครับ มีบิดนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เก่าแน่นอนครับเรื่องเก่า ดูสิครับ ลักเลิกร่อนหมดแล้วนะครับ เนื้อนี่สุดยอดครับ หนึกนุ่มนะครับ องค์นี้เนื้อไม่แกร่งนะครับ ดูเหมือนไม่แกร่งนะครับ เป็นฟูฟู สิบห้าครับ สิบหกครับ นี่ดูครับ ลักเลิกร่อนหมดแล้ว ทรงทรงเก่ามาก หมายเลขสิบหกนะครับ องค์นี้ มีภาษาจีนด้านหลังด้วยนี่ครับ ครับเก่านะครับ ลักเลิกร่อนหมดแล้วนะครับ สิบหกครับองค์นี้สวยมาก สิบเจ็ดครับ โอ้นี่ก็เก่ามากแห้งเก่านะครับ อ๋อมีแซมขึ้นมาด้วยนะครับ มีฐานแซมนะครับ สิบเจ็ดครับองค์นี้ สวยครับฐานแซม สิบแปดครับ สารพัดเลยนะครับสีตรงนี้กาก กาก เป็นทูบทองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเป็นก้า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 นอย่างนี้นะครับก้านทูบ ทำไมเป็นสีทองก็ไม่รู้นะมาดูกันเอาเอง นะครับนี่ เก่าแน่นอนครับเรื่องเก่า สิบแปดครับองค์นี้ นี่นะครับ การทงการทูบอะไรไม่รู้สีทองนี่เต็มไปหมดเลยนะครับเนื้อเก่าทรงสวย หมายเลขสิบแปดนะครับ มา หมายเลขสิบเก้า เกศชโยนะครับ นี่ ซุ้มสามระดับเลยนะครับเห็นไหมครับ มีน้ำทงน้ำทองป้ายด้วยนะครับล่อนหมดแล้ว นะครับ สิบเก้าครับ ยี่สิบครับองค์นี้ดูครับสวยงามมากนะครับ ทีมทรง สวยมาก เม็ดดำเม็ดแดง นี่นะตรงน้ำทองร่อนหมดแล้วนะครับดูนะครับเม็ดขาว มีรูปหัวใจนะครับด้านหลังองค์นี้สวยมากครับเนื้อผิวพรรณ นี้หมายเลขยี่สิบนะครับสวยจริงๆองค์นี้ ทรงทรงสวยด้วยนี่เม็ดแดงเม็ดแดงอะไรก็มีเม็ดดำ นี่แกร่งด้วย สิบยี่สิบครับ มีอีกไหม สวยๆนี่ เหมือนกันเลยมาด้วยกันเลยนะครับเนื้อเดียวกันเลย นี่ มีรูปหัวใจเหมือนกัน คราบน้ำทองป้ายนี่ร่อนหมดแล้วนะครับ แต่เนื้อนี่ดูดิครับเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดอะไรมวลทรงมวลสารเต็มหมดเลยนะครับ นี่ ทรงสวยนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับ องค์นี้ อืมผิวพรรณก็ดีครับ สวยนะครับยี่สิบเอ็ดครับ ทุกองค์นะครับที่ผมไลฟ์ในวันนี้เป็นของลุงท่านหนึ่งเอามาให้นะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาทปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับ มา มาดูนี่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 โอ้ของเก่า นี่นี่นี่ฐานมันจะมีร่องขึ้นมาเป็นฐานแซมนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ติดไม่ค่อยชัดนะครับ อืม แต่ดูเนื้อผ้าครับสวยมาก นี่นี่เห็นไหมครับคูณๆขึ้นมาจะเป็นแซมๆนะ นะครับ เอียงตะแคงดูนะครับ เนื้อนี่ สวยมากสวยมาก แม้มองตรงๆจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ตะแคงดูจะเห็นเลยไหมครับเห็นไหมครับร่องเลย คราบพวกกุพวกอะไรนี่มันไปติดกับ เนี่ยลักลึกเนี่ยน่าจะใช่นะครับ เลยบังไว้โอเค ตามนี้ หมายเลขยี่สิบสองครับสวย มีสององค์ นี่อันนี้ยี่สิบสามเห็นไหมครับ อันนี้จะเห็นเลยไหมครับเห็นอะไรเนี่ยเนี่ยนี่นี่ ตะแคงดูจะไม่ค่อยเห็นเลยนะแต่เห็นเลยเห็นไหมครับล่องขึ้นมาเห็นไหมครับ นะครับฐานแซมฐานแซม ดูเนื้อเลยก็ได้เนื้อนี่สุดยอดเลยเห็นไหมครับเก่า นี่ถึงแน่นอนครับ นี่ครับแห้งเก่านะครับ นี่นี่เป็นฐานแซมขึ้นมาเห็นไหมครับ อืมสวยครับเนื้อสวยมากสององค์นี้ ยี่สิบ ยี่สิบสาม มายี่สิบสี่ เป็นไงครับองค์นี้ สวยงามมากนะครับเนื้อแกร่งมากอืม แตกลายงาเลยนะครับ เก่า นี่มีระฆังเอียงด้วย นี่ดูมีมนทรงมนสารครับเม็ดดงเม็ดแดงมีหมดนะครับ อืมข้างหลังเป็นระฆังเอียงนะครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้า นี่นี่นี่ เป็นเหมือนกระเบื้องเลยนะครับดูดิครับ นี่ สวยมาก แกร่งมากดูเนียนหนึกนุ่มแกร่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีสององค์มีสององค์ เหมือนกระเบื้องเลยนะครับแกร่งมากเลยครับ แตกลายงา สวยสวยสวย ยี่สิบหกนะครับองค์นี้สวยมาก เนื้อก็สวย สององค์นี้เนื้อสวยมาก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่ ครับดำๆเก่า เก่านะครับ อืมเป็นคลื่นๆด้วยด้านหลังไม่น่าผมดูนะเป็นคลื่นๆ ยี่สิบเจ็ดนะครับตรงนี้ข้างหลังเป็นคลื่นๆ ดูเนื้อพระนะครับแกร่งมาก คราบกุขึบลักลึกนี่ล่อนออกตามสภาพครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่านี่เป็นปกโพนะครับปกโพ เนื้อนี่ สวย ปกโพนะครับ หายากนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนะ เนื้อก็เก่าสวยด้วย ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะ ซูมมาดูชัดๆเลยเนื้อดูสิครับ ปกโพนะครับ ยี่สิบแปดครับ อ่ะยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าองค์นี้ก่อน นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับแห้งสวยมากองค์นี้ ยี่สิบเก้า สามสิบนี่อันนี้ สวยมากแกร่งมากนะครับ นี่ข้างหลังเป็นตาแผ่นดิน น้ำเปียกทองใส่ด้วย ลอกล่อนหมดแล้วสวยครับเก่ามาก สมเด็จเผ่านะครับอย่างนี้ สวยองค์นี้เนื้อได้เนื้อจัดมาก สามสิบนะครับมีสององค์สมเด็จเผ่า เราจะมาพร้อมกันเลย นี่สามสิบเอ็ดครับ สมเด็จเผ่านะครับสวยนะครับสามสิบเอ็ดหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ มาอีกองค์หนึ่งครับสมเด็จเผ่า <coughs> อันนี้พระเขาซ่อมมาแล้วครับดูนะครับเนื้อมวลทรงมวลสารสวยนะครับ นี่ แจ้งไว้ก่อนว่าเขาซ่อมมานะครับก็ตามไลฟ์เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับทั้งคลิปเลยนะครับ นี่ซ่อมมานะครับเนื้อสวยมาก สมเด็จเผ่านะครับหมายเลขสามสิบสอง มาสามสิบสาม เป็นเสวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน สวยนะครับ สามสิบสาม สามสิบสี่ นี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับตะกรุดสองดอก เนื้อว่านนะครับ นี่ สวยนะครับเนื้อดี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  สวยข้างหลังเป็นยันนะนะครับ สามสิบสี่ มีอีกไหมมีอีกไหมอ๋อมีอีกองค์หนึ่ง นี่ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ยันนะข้างหลัง นิ้วมือเป็นนิ้วมือเลยนะครับ ตะกรุดสองดอก สามสิบห้า สามสิบหก ตะกรุดสองดอกนะครับ ตะกรุดสองดอกนะครับสามสิบหก สามสิบเจ็ดเป็นกระหนกข้าง ตะกรุดหนึ่งดอก สองดอก สามสิบแปดนะครับองค์นี้ สามสิบเก้า เป็นกระหนุกข้างเหมือนกันนะครับตะกรุดสองดอก หลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยมากครับสวยสวยเนื้อว่านนะครับสวย นิ้วไม้นิ้วมือนะครบนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ ตรงนู้น นี้สามสิบแปดนะครับ กระหนกข้างนะครับสามสิบแปดนะครับ หมดนะครับทั้งคลิปนี้เรามีสามสิบแปดองค์นะครับวันนี้ของลุงท่านหนึ่งให้มานะครับ ผมก็แบ่งปันในราคาเบาๆไปเลยสามร้อยห้าสิบบาททั้งคลิปเลยนะครับปิดก่อนได้ก่อน ตามเบอร์ข้างล่างนะครับไลน์ก็ตามข้างล่างเลยนะครับ ไอ ดี ขอบคุณครับ